ครับสวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมือนี้ กลางมองคือเก่า <laughs> กลางมองไล่มองคือเก่าพี่น้อง หาอยากหากินยามเลง ฮอดเวลาแล้วก็ลงมาเลยพี่น้องมื้อนี้อยากมาค่ำหน่อยจักหน่อยแล้วมื้อนี้ ไล่มองจัก บาทสองบาทกัน คือสิได้เมื่อเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งท่านี่เพราะมันสิค่ำเด้ เผื่อมาแต่ธุระพี่น้องเอ้ย แต่ธุระแล้วก็มาหากิน ไปสิเลย มาเด้อพี่น้องมาลุ้นมือนี่ คือบ่ เป็นได้มาค่ำคักโพดมือนี่ ได้หรือบ่ได้กัได้พอจักตีนก็เอาเนาะพี่น้องเนาะมือนี่ ได้เท่าใดก็เอาพอได้ปิ้งกินแรงนี่นา ตำใส่หมักถั่วนะพี่น้อง พอได้ปิ้งกินกับตำหมักถั่วนี่บ้า ฮะพี่น้องเอ้ย มาลุ้นได้มือนี่ <laughs> เป็นตะคือบ่ เป็นได้ใด ลมก็คือบ่ห้าวใดดอกมือนี่ใครอยู่ ลมก็บ่แห้งเท่าใด กับบ่แน่คือกันแหล้วพี่น้องเอ้ย ใกล้สิค่ำ ลมเลย <laughs> ช่วงนี้บ่แห้งใกล้สิค่ำบ่ลม ไปพี่น้องลองเบิ่ง เป็นอะไรก็ได้ มาหาอยากให้กิน จะบ่ได้กินในบ่เนาะพี่น้อง ปลาจักปิ้งจักใดนี่ก็เอานะ ไม่อยากได้กินนี่นะ ไปพี่น้องลองเบิ่ง ลองดู อืม อืม นั่น ปลาขาวพี่น้อง ปลาขาวปลาขาว <laughs> ดี อืมปลากิ่งนี่ รถยากเลยตัวนี้ มันเป็นในนี้ ดิ เองอืม ซูนยังซูนอยู่ นั่น โอเคอยู่พี่น้อง <laughs> คันเป็นปิ่นเนี่ยนี่ ปลาคูลาม นั่น บดก่อนพี่น้องเอ้ย นั่น ดี อืม โอ้ นั่น ปลาขาวพี่น้องเอ้ย ขาวนี่ละ โอ้ อืมเป็นอันนี้ อยู่ใส่เลยโอ้ อืม ปลาขาว โอ้ กี่ อืมดิ พี่ดิ พี่ดิพี่ดิ พี่ดิพี่น้องพี่ดิ โอ้ พี่ดา <laughs> เอาเอาเอาหมานลัดแรงบ่มือนี้ มาลัดแรงหมานลัดแรงเนาะพี่น้อง อ่า นี่ปลาขาวพี่น้อง ขาวปลาขาว ปลาขาวนี่ละ โอ้ปลากิ่ง ปลากิ่งปลากระมังนี่พี่น้องเอ้ยอันนี้ ดิ นี่ปลาคู่ลาบมันนี่ ปลาคู่ลาบมันนี่ ดิ ยี่ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ยี่พี่น้อง อุ้ย เอาขึ้นก่อนนะ นี่ล่ะ พุ่มนี่ ขึ้นก่อนเอาขึ้นก่อน เฮ้ยได้การ ปลาคุลามนี่ ได้การได้การมันเป็นแนวนี้ นี่ ชี้เลยแบบนี้ ปลาขาวพี่น้องเอ้ย ปลาขาวนี่ละเอาปลาขาวนี่ละ นั่น อือยังอยู่ยังอยู่ <laughs> ยังอยู่นึกว่าเบิดแล้วปุ่มนี่ โอ้ปลาอีก่ำมันนี่ อืมตกในแต่บาท ตกมันไปถึกเนี่ยเดี๋ยวนี้ ทางใด โอ้ ปลาอีกำ เฮีย นี่ปลาขาวอันนี้ น่าน ปลาขาว อืมพี่น้อง ปลาขาว กุลาม อืมนี่ โอ้ ยังมียังมีอยู่ ยังมีเรื่อยๆพี่ มีไปเรื่อยๆอยู่ มีไปเรื่อยๆอยู่ น่ะ ปลาขาวพี่น้อง งาน ดี ยังมีอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ยังมีอยู่ได้พี่พี่พี่ อ่า เพราะมันจังไดนอน โอ้ ปลาขาว อืมเป็นตะปดยากเลย มันพันพี่น้องเอ้ย มันพันเลยเป็นในนี้แหละ ถอดหัวบุไร ปลาขาวพี่น้อง ที่นี่ เอ้ยโอ้ปลากดสองตัวเลยอันนี้ โอ้เอาตัวน้อยก่อน <laughs> ตัวใหญ่มันพัน อยู่ ทางไหนบาทนี่ จะทางเอาเลย อืม จ้าเนี่ยเด้อพี่น้อง กดปรากฏนี่ มันพันคักพวก นี่ดิปรากฏ เอาตัวนี้ก่อนโอ้บักใหญ่เลยบักนี่ โอ้ ว่า จะได้นี่ จะได้นี่โอ้ไม่ได้จ่อเอาเลยนี่ ปุระปรากฏใหญ่พี่น้อง อือ อืออีกแล้วพี่น้อง ปรากฏ กดอีกแล้ว หูดเอาเลยพี่น้องเลย นี่ปลากด อืม น้องพี่พี่พี่ แล้วแล้ว โอ้ สับ มือไปซ้ำ ปลา นี่ปลาขาว เอาไม่ออกก่อน อืมปลากดพี่น้องอีกแล้ว โอ้ นั่น ปรากฏปรากฏ ปรากฏว่า โอ้ โอ้ขนาดเลย นี่ปรากฏพี่น้อง อืม แล้วแล้วพี่น้องเอาแล้ว ขาวบาดนี่ ปลาขาว อันนี้ปลากา อย่างน้อบาดนี่ หินบ่ หรือไม้อู้หิน อู้ พกหินขึ้นมาเลย อ่า ปลากาอันนี้ ปลาขาวนี่ ปลาขาวโอ้มีแต่ปลาขาว ปุ่มนี่ ปลาขาว ปลาขาวพี่น้อง นี่แต่ปลาขาวปุ่มนี่ นี่ ปลากดปลาขาวพระ พระ โอ้ ปลากดก่อน อ่า จะไปจากไหนมาจากไหน เป็นพัน ผักพวก ดี ปลากด อันนี้ปลาคูลามอันนี้ ปลาคูลามอันนี้ น่า ปลาขาว ปลาขาว อืม อืม แล้ว นั่น นั่น อืม อืมปลาขาว ขาวปลาขาว ปลาขาว ปลาอย่างเนาะ ปลายังไงนี่ โอ้ปลาสร้อยปลาหัวแข็ง อือ ปลาสร้อย ปลาหัวแข็ง อันนี้ นั่น อืม กี่ อืม ยา ปลาขาวเนาะ มาแล้วพี่น้องเอ๋ยมาฮ้อนเฮือนแล้ว ปลาก็พอได้อยู่พี่น้องเอ๋ยได้การอยู่มื้อนี้ก็ได้ฟ้าวมามันสิค่ำพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้ ไปค่ำโพดไป เกือบค่ำแล้วไปพี่น้องเอ๋ย นี่ก็เกือบมืดเลยได้พี่น้องเอ๋ย <laughs> โอ้ยได้การอยู่พี่น้องเอ๋ยเห็นดิปลากดปลาขาวได้หลายในอยู่พอได้กินอยู่พี่น้องซ้ำนี่ ถือว่าใช้ได้พี่น้องเอ๋ย เฝ้าไปเฝ้ามาก็ได้ไปไวมาไวก็ยังพอได้กินอยู่พี่น้อง ปลา ได้การอยู่ได้การอยู่ โอเคอยู่แบบนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเอาไปปิ้งเด้อ พี่น้องผู้ใดอยากกินปิ้งปลาก็ได้ มามามาเอาพี่น้อง ปิ้งแซ่บๆนี่พี่น้องเอ้ย เอาเอาสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครับสวัสดีครับ